โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการปั๊มยอดแชร์นะครับใน TikTok นะครับ เดี๋ยวจะมาปั๊มคลิปนี้ก็ได้นะครับคลิกเข้าไปแบบนี้กดรีหนึ่งทีนะครับ ก็จะเห็นยอดแชร์นะครับ นี่ยอดแชร์คือตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บ Kmm-TH นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ เมื่อคุณคลิกเข้ามานะครับ หน้าตาเว็บก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่มีสมาชิกก็กดสมัครสมาชิกก่อนได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาหน้าสมัครสมาชิกนะครับ เขาจะให้เรากรอกชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมล รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็จะทำการกรอกไปครบนะครับตรงเน้นย้ำตรงชื่อผู้ใช้งานนิดนึงนะครับ ให้เพิ่มตัวเลขไปที่ด้านหลังก็ได้นะครับ ชื่อจะได้ไม่ซ้ำกับใครนะครับ จะได้สมัครง่ายๆนะครับหลังจากนั้นก็ติ๊ก2ตัวนี้ไปเลยนะครับไม่ใช่บอทนะครับ กลับได้อ่านเงื่อนไขแล้วนะครับ กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เมื่อสมัครเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากลับมาหน้าเข้าสู่ระบบนะครับ ก็กรอกชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านเราไปนะครับ ลงชื่อเข้าใช้งานตามปกติเลยนะครับ เมื่อเข้ามาหน้าต่างแรกนะครับ มันก็จะขึ้นคำว่าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ หาคำว่าหมวดหมู่นะครับ คลิกเข้าไปแบบนี้ ก็จะเห็นว่ามีอยู่หลายแพลตฟอร์มครับ ตอนนี้มี Facebook YouTube TikTok แล้วก็ IG นะครับ ให้เราเลือกไปที่ TikTok บริการแนะนำตัวนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็มาเลือกที่ด้านบริการนะครับ คลิกเข้าไปก็จะมีผู้ติดตามนะครับ มีเพิ่มวิว เพิ่มไลค์นะครับ นี่ครับแชร์คลิปนะ ผมจะเลือกไปที่แชร์คลิปตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปแบบนี้ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการอ่านรายละเอียดนะครับนิดนึงนะครับ ต่อไปก็ไปที่คลิปของเราได้เลยนะครับ ก๊อปลิงก์ด้านบนมาแบบนี้นะครับ แล้วกลับไปที่เว็บของเรานะครับนำช่องลิงก์มาใส่ได้เลยนะครับ ผมเพิ่มไปสัก100แชร์ก็ได้นะครับ ค่าบริการก็1 บาทนะครับ ผมก็จะกดสั่งซื้อไปเลยนะครับ เมื่อขึ้นสีเขียวแบบนี้ก็คือระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ รอยอดขึ้นได้เลยนะครับ ระหว่างรอนะครับ เรามาดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อนนะครับ หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะเป็นออเดอร์ของเรานะครับ ที่ได้ใช้บริการไปนะครับ อันที่เสร็จแล้วก็จะขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์แบบนี้นะครับ อันนี้มึงซื้อก็จะขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ มีวันที่และเวลาบอกนะครับมีลิงก์นะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้ รหัสตัวนี้นะครับ สามารถนำไปแจ้งแอดมินนะครับ เมื่อออเดอร์นั้นๆมีปัญหานะครับ สมมติออเดอร์นี้นะครับ รหัสตัวนี้ออเดอร์นี้ยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าก็นำรหัสตัวนี้นะครับ ไปแจ้งแอดมินในช่องติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนครับ แต่ก่อนหน้านั้นเรามาดูวิธีการเติมเงินกันก่อนนะครับ การเติมเงินนะครับ ก็จะมีหลายช่องทางครับ มีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ True Wallet นะครับ อังเปา Wallet นะครับ Cryptocurrency นะครับ แล้วก็ Perfect Money นะครับ สมมติเรามาสอนเติมธนาคารนะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ธนาคารแบบนี้นะครับ ใส่ยอดจำนวนเงินครับ สมมติ 100 นะครับ แล้วก็กดเติมเงินไป ก็จะมี QR Code นะครับ ขึ้นมาให้เราสแกนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สแกนไปให้ที่เรียบร้อยเงินก็จะเข้าโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นบริการของเรานะครับเขาก็จะแยกไว้เป็นหมวดหมู่นะครับโปรโมชั่นวันสงกรานต์นะครับมีติดตามนะครับ ถูกใจคอมเมนต์แชร์แล้วก็ไปเลื่อนดูกันเอานะครับมีบริการแนะนำYouTube นะครับบริการแนะนำก็มียอดวิวนะครับ มีถูกใจนะครับ TikTok ก็มีนะครับบริการแนะนำ ผู้ติดตามเพิ่มวิดีโอปั๊มวิวIG ก็มีครับ นี่ติดตามผู้ติดตามไลค์แล้วก็ไปเลื่อนดูได้ครับดูกดดูรายละเอียดได้ที่ด้านหลังนะครับประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราไปดูในโหมดแนะนำเพื่อนนะครับ การแนะนำเพื่อนนะครับสำหรับใครที่อยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็ นี่ลิงก์ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับสามารถไปส่งให้เพื่อนนะครับหรือไปคอมเมนต์หรือจะไปโพสต์หน้าเฟซอะไรของเราก็ได้นะครับแล้วใครสมัครเข้ามานะครับเขาเติมเงินเราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ 5% เลยนะครับ นี่รายได้รวมผมก็ได้244 บาทแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นช่องติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ สำหรับใครที่มีปัญหานะครับยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าก็แอดไลน์นะครับ @kmm-th ใส่แอดนำหน้านะครับหรือจะคลิกลิงก์ตรงนี้ก็ได้ หรือจะสแกน QR Code มุมขวาล่างก็ได้นะครับ ก็พิมพ์ไปนะครับ ขอเร่งความเร็ว ขอเติมยอดลดขอยกเลิกก็ติดต่อแอดมินที่กับ กดกันไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวช่วยเหลือนะครับ ก็จะเป็นแอดมินเว็บเหมือนกันนะครับเติมเหมือนกันเลยครับ เติมเงินไม่เข้า ขอเร่งความเร็ว ขอเติมยอดลดขอยกเลิกก็พิมพ์หัวเรื่องและพิมพ์ข้อความแล้วกดส่งตัวได้เลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็จะกลับไปที่TikTok ของเรานะครับ ว่ายอดแชร์ของเราได้เพิ่มมาเท่าไหร่แล้วนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการรอมาสักแป๊บนึงครับ ยอดแชร์ก็ได้เพิ่มมาเป็น 100 แชร์นะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ